ตา ลำดับที่1นะครับ นางสาวพิมรดาศรีบุญเรือง ชั้นม.5/1 ครับ
เร็วเร็วเร็วลุกเลย
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ
เดินเร็วเร็วออกไปเลย
ด้านนี้ครับ
เร็ว เร็วเร็ว เดินไปเร็วเร็วเดินไปเลย
ลำดับที่2นางสาววลิศลาสมแสนชั้นม.5/1 ลำดับที่3นางสาวศิวาพรอินทเสชั้นม.5/4 ลำดับที่4นางสาวสร้อยสุดาวสารนะครับ ชั้นม.5 เช่นเดียวกันนะครับลำดับต่อไปการประกวดพี่น้องรักน้ำตามแนวพระราชดำรินะครับลำดับที่1นะครับ เด็กหญิง สิริรัตน์สิริภูมิชัย ชั้นม.3/1 ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ ลำดับที่2เด็กหญิงออนอนงสุริวงศ์ชั้นม.3/1 ลำดับที่3นางสาวเจนจิลาฮูหวนชั้นม.4/1 ลำดับที่4นายทศพรชัยชุมภูชั้นม.6/2 ลำดับที่5นายธรรมโชติจงใจชั้นม.6/1 และลำดับที่6นะครับนางสาว ทิคำพรสุวรรณโนชั้นม.6/1 ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมนะครับ เดี๋ยวในลำดับต่อไปเดี๋ยวให้นักเรียนแสดงความรู้สึกก่อนนะครับจาก รายการที่1ก่อนนะครับตัวแทน อบรมค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำ เยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมครับเด็กดีV-Star ขอตัวแทนหนึ่งคนครับ เอาเป็นว่ามาหมดเลยดีไหมครับแต่ตัวแทนมาพูดข้างหน้าหนึ่งคนเชิญครับ มาเลยทั้ง3คนลุกมา น้องศิวาพรเชิญครับ
เรียนผู้อำนวยการคณะผู้บริหารคณะครูและนักเรียนโรงเรียนพนาวุฒาจารย์ทุกคนค่ะ ดิฉันนะคะก็รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจนะคะที่ได้เป็นตัวแทน เป็น V-Star Thailand 7นะคะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีรายชื่อติดไปด้วยนะคะเพราะว่าคนทั้งประเทศโรงเรียนหนึ่งก็มีหลายคนแล้วนะคะก็ไม่คิดว่าเขาจะเลือกเราไปนะคะก็เป็น โครงการระดับประเทศค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะท่านผู้อำนวยการที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมให้ไปโครงการนี้ แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษานะคะคุณครูดร. Paiboon Getwongsa แล้วก็คุณครูศิรินันท์สถาผลค่ะที่คอยดูแลตลอดการเข้าค่ายนะคะ อ๋อแล้วก็มีคุณครูมดีนุชด้วยนะคะอีกหนึ่งคนนะคะ ก็จากการไปเข้าค่ายก็ได้รับความรู้ มากมายนะคะทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมสำหรับทางธรรมนะคะเขาก็จะสอนให้เรารู้ว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไรนะคะบางคนก็บอกว่าคนเราเกิดมาเพื่อใช้กรรมแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะคนเราเกิดมาเพื่อสั่งสมบุญและสร้างบารมีเพื่อนำพาเราไปสู่เป้าหมายของชีวิตบางคนก็ยังไม่รู้นะคะว่าเป้าหมายของชีวิตของเราคืออะไรเป้าหมายของชีวิตของเราที่แท้จริงคือการไปสู่พระนิพพานค่ะซึ่งจะพาให้มนุษย์โลกและสิ่งมีชีวิต พ้นทุกข์ ค่ะแล้วก็ส่วน ความรู้ที่ได้รับทางโลกนะคะก็คือก็สั่งสอนให้เรารู้จักการทำงานเป็นทีมรู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนะคะการปรับตัวก็คือวันแรกที่ไปก็มีบางคนนะคะที่ร้องไห้อยากกลับบ้านเพราะว่า ยังปรับตัวเข้ากับเพื่อนไม่ได้นะคะแล้วก็วันสุดท้ายมาก็ มีคนร้องไห้ไม่อยากกลับบ้านนะคะเพราะว่ามีความผูกพันกับเพื่อนๆค่ะแล้วก็ค่ายนี้เขาก็จะสอนเกี่ยวกับความดีสากล5ประการได้แก่ความสะอาดความมีระเบียบความสุภาพความตรงต่อเวลาและการมีสมาธิตั้งมั่นค่ะ ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็ขอฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่สนใจอยากจะเป็นเด็กดีV-Starนะคะสามารถไปสมัครได้กับคุณครูดร. Paiboon Getwongsa ที่ห้องสภานักเรียนนะคะแล้วก็เกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามได้ที่ห้องสภานักเรียนค่ะ บางคนก็สงสัยนะคะว่า <laughs> สำหรับเด็กดีV-Star เนี่ยต้องเป็นเด็กดีเท่านั้นหรอที่เป็นได้นะคะ ไม่นะคะ เพราะว่าขอแค่คุณมีจิตที่อยากจะปรับตัวให้เป็นคนดี ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดีอยู่แล้วก็ได้ เหมือนการที่เรามาเรียนหนังสือนะคะ ก็ถ้าเกิดเราเก่งอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องมาเรียนใช่ไหมคะค่ะ ก็ สำหรับคนที่สนใจก็สมัครได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับแสดงความรู้สึกได้ดีมากนะครับฟังแล้วรู้สึกว่าเข้าขั้นนะครับ ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับในการอบรมนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มประกวดพี่นำน้องรักน้ำนะครับตามแนวพระราชดำรินะครับเชิญทุกคนเลยนะครับขอตัวแทนหนึ่งคนแสดงความรู้สึกนะครับ น่าจะเป็นใครครับเชิญครับ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวพนาวุฒาจารย์ครับ ที่ไปอบรมมานะครับก็รู้สึกดีใจภูมิใจนะครับที่ได้ไป ที่ราชบุรีครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์น้ำครับตามแนวพระราชดำรินะครับเราก็ยกตัวอย่างเอาแม่น้ำอูนของเรานี่แหละครับเป็นเครื่องหมายเป็นโครงการสำคัญที่ใช้ในการพัฒนาแหล่งน้ำ ก็ขอเชิญชวนครับพี่น้องชาวพนาวุฒาจารย์นะครับทุกคนครับมาเป็น แรงในการผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์แม่น้ำอูนนะครับ ซึ่งที่เราไปนะครับก็มีจากหลายๆภาคนะครับทั่วประเทศไปรวมกันที่ราชบุรีนะครับที่ค่ายบุรฉัตรครับก็มีหลายภาษานะครับหลายศาสนา แต่ก็ แสดงเห็นถึงความสามัคคีนะครับเมื่อ หลายๆพื้นที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนมาทำงานร่วมกันครับ ช่วยกันสร้างฝายก็ทำให้เห็นถึงความสำคัญของแหล่งน้ำทรัพยากรน้ำครับและในโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านคณะ ผู้อำนวยการนะครับท่านรองวรพงศ์ กลุ่มบริหารทั่วไปนะครับ แล้วก็กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่ได้ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้คณะนักเรียนนะครับไปเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับ ก็ทั้งสอง